เขาใช้หลายอย่างในการดึงดูด <aún> ทั้งเรื่องรูปลักษณ์ของสินค้าเองหรือแม้แต่กลิ่นของสินค้าที่ทำให้ถูกถูกิตของคนใช้เนี่ยนะครับ